พระธรรมเจ็ดคำพีพ่อนาคีควรสนองรักงามขันจังวองต้องการตนาข้าน้ำนมบวชเรียนเพียรมนะบวชเป็นพระต้องอบรมอย่าแช่เชือนชื่อจมเล่งอบรมเมื่อบวชเรียน
เอ๋ เป็นคนดีของพ่อเป็นคนดีของแม่นะลูกนะ
บวชเรียนเพียรมนะบวชเป็นพระพันธาเพียรอย่าปล่อยให้ไพเวียนจงภาเพียรภาวนา ศักดิ์ศรีการเป็นสงฆ์ต้องเสริมส่งศาสนา ชัยโย โมทนาบรรพชา มงคลชัย นอนนอนนอนเสียเถิดนอน นอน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 พ่อแม่ จะกล่อม นอน
สาธุ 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 กล่อมนาค เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นาคเจมส์ครับ รักพ่อไหม รักแม่ไหมครับ รัก นาคเจมส์บอกว่านาครักพ่อรักแม่ แล้วเคยบอกรักให้ท่านได้ยินบ้างไหม ไม่เคยเลย อยู่บ้านเดียวกับพ่อกับแม่ ตื่นมาเห็นหน้ากันทุกเช้าแต่ไม่เคยบอกคำว่ารักให้พ่อให้แม่ได้ยินเลยสักครั้ง วันนี้ อยากจะให้นาคเจมส์ ลองทำหน้าที่ของลูกดูสักครั้งทำได้ไหมครับ ทำได้ นาคเอาหมอนวางไว้ข้างตัว หันตัวไปกลมๆกับแม่เลย หันหน้าไปหาแม่ พนมมือไว้นะนาคนะ มองหน้าแม่สิครับ นาคเจมส์ วันนี้แม่ของเราสวยไหม สวย นางเอกที่สวยที่สุดในใจของลูกเจมส์คนนี้นะ เห็นแววตาของแม่ไหมครับ แววตาสองดวงนี้ วันนี้มองแล้วแววตาของแม่นั้นมีความสุขที่สุดในชีวิต แม่คนนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนมายี่สิบเอ็ดครั้ง เลี้ยงนาคเจมก็จะโตลืมตามาได้เหนื่อยสายตัวแทบขาด แต่แม่คนนี้ก็ไม่เคยบ่นท้อบ่นเหนื่อยให้เจ้าได้ยินเลยสักครั้ง นาคพูดตามพระนะครับ แม่ครับ แม่เลี้ยงผมมา แม่เหนื่อยไหมครับ เดี๋ยวแม่ตอบสิ ไม่เหนื่อย ลูกหนักเชื่อไหมครับ หนักเชื่อไหม เลี้ยงลูกแต่ละคนเหนื่อยสายตัวแทบขาด แต่ที่แม่ตอบว่าไม่เหนื่อยเพราะว่ารักษาน้ำใจของลูก เลี้ยงลูกหนึ่งคนจนไปตั้งหลายปี นาคลองเอื้อมมือไปจับที่มือของแม่สิ ลูบคลำมือของแม่ดูสิครับ มือแม่ นิ่มเหมือนมือสาวๆไหม ไม่นิ่มแล้ว เพราะอะไรล่ะนะ ก็เพราะมือที่นาคจับอยู่นั้น ทำงานหามรุ่งหามค่ำ กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทเหนื่อยสายตัวแทบขาด มือที่นาคจับอยู่นั้น เคยซักผ้าขี้ขยี้ผ้าเยี่ยวเจ้ามาไม่เคยรังเกียจเลยสักนิดหนึ่ง นะครับ นาคเกิดมายี่สิบเอ็ดปี เคยหาอะไรให้แม่กินถึงยี่สิบเอ็ดครั้งไหม ไม่ถึง แต่นาครู้ไหมครับว่าผู้หญิงที่นาคจับมืออยู่นั้น เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน ไม่เคยปล่อยให้ลูกที่ชื่อว่าเจมนั้นอดอยาก เห็นลูกหิวแม่คนนี้คอยป้อน เห็นลูกของแม่จะนอนแม่คนนี้ก็คอยเฮก่อน นะครับ นาคเคยเถียงแม่ไหม เคย แต่นาครู้ไหมครับ ปากที่นาคใช้เถียงแม่ ตอนที่นาคยังเล็ก ก่อนที่แม่จะเอาอะไรใส่ปากลูกไป แม่คนนี้ต้องพิจารณาแล้วว่าสิ่งนั้นมันร้อนไหม สิ่งนั้นมันเผ็ดไปหรือเปล่า เมื่อเช็คดูเป่าให้หายร้อนแล้วถึงจะนำใส่ปากของลูกตนไป คอยประคบประหงมปากใบนี้ ให้ดีที่สุดแต่เหตุไฉนใหญ่แล้วนะ เจมโตมา กลับใช้ปากที่แม่คนนี้ทนุถนอม เถียงท่าน ด่าว่าท่านต่างๆนานาไม่พอใจก็ตะคอกใส่แม่คนนี้ แม่คนนี้ก็มีหัวใจนะลูกนะ ร้องไห้เป็นเหมือนกัน แต่แม่คนนี้ไม่เคยโทษลูกเลย ย้อนกลับไปโทษที่ตัวเองว่ามันสั่งสอนลูกตัวเองไม่ดี กูเลี้ยงลูกมาไม่ดีลูกกูถึงเป็นแบบนี้ นาคเคยทำอะไรให้แม่คนนี้เสียใจไหมครับ เคย เคยถูกแม่คนนี้ตีไหม เคย และตอนที่แม่ตีเนี่ยโกรธแม่ไหมเล่า ไม่โกรธ ดีแล้วนะ ไม้เดียวที่แม่ตีเจ้าเนี่ย ก็หวังว่าอนาคตเจ้าจะเป็นคนดี คอยสั่งคอยสอนต่างๆนานา ให้มีคนรัก ให้มีคนเมตตา น่าจะได้มีที่ยืนในสังคม ปู่ย่าตายายจะได้รักเจ้า สิ่งไหนชั่วแม่ก็พร่ำสอนให้มันดี สิ่งไหนที่นาคทำผิด แม่ก็คอยแนะนำทาง ไปในทางที่ดีเสมอ พูดตามพระนะครับ แม่ครับ วันพรุ่งนี้ ผมจะบวชให้แม่แล้วนะ แม่จะเป็นแม่พระของผม ผมจะเป็นลูกพระของแม่ ผมสัญญาว่า ผมจะดูแลแม่ ให้ดีที่สุด สิ่งใด ที่ลูกผิดไป ลูกกราบขออภัยแม่นะครับ กราบลงที่ตักของแม่สามครั้งนะ มันกราบมันไหว้จะเป็นมงคลในชีวิตนะนะนะ เสร็จแล้วเข้าไปกอดแม่ ไปบอกข้างหูดังๆว่าผมรักแม่ให้แม่ได้ยินสักครั้งหนึ่งเถอะนะ หอมแก้มแม่สักฟอดนะ ชื่นจ้า
นอนหนุนไปที่ตักของแม่สักสามนาที หลับตาลงนะลูกเอามือโอบเอวแม่ไว้ นอนเถิดลูกเอ๋ ย สามเชย ของแม่ อย่าได้แช่เฉย แม่อยู่เป็นเพื่อนกล่อมเตือนให้นอน โลกเอ๋ยโลก เจ้าจงพักผ่อน อย่าหวั่นอาวรณ์อย่าอ่อน แม่
นอนหลับเถิดนะ มารดา จะกลอม นิยมห่างไกล จะมีผู้ใด เอาใจเดียวแล แม่ลูก ผ่อนพัก ลูกหนุนตักแม่ แม่เฝ้าดูแลรัก ปัก อุรา
ยาม นาโตแล้ววันใด ยายทิ้งแม่ไป ไหนนา ยาย ลืมพ่อที่เคยเมตตา อก โอ อนิจจา แม่เสียน้ำตาเจ็บช้ำ
ยามนอนลูกหิวแม่ยังคอยป้อน แม่คอยเอาใจ ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยเผยคำแม่คอย ถนอม แม่คอยแนะนำลูกอย่าใจดำลืมแม่ เราเออ อย่าลืมแม่บ นี้นะลูกนะ ที่คอยเลี้ยงเจ้ามา จนกว่าจะโต เรามีทุกวันนี้ได้ ก็เพราะแม่คนนี้นะลูกนะ ยามอยู่ก็ให้อุปถัมภ์ ดูแลท่านให้ดี อย่าให้ท่านได้น้อยเนื้อต่ำใจ ยาม โลกโตแล้ววันใด ยาย ทิ้งแม่ไป ไหนนะ ยาย ลืมแม่ที่เคยเมตตา อกเอ่ยพ่อ อนิจจา แม่เสียน้ำตา เจ็บช้ำ
ยามนอน หน้าเขียวก็ยังคอยอ้อนพอคอยเอาใจ ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยเคยถาม แม่ คอย ถนอม พ่อคอย แนะนำ น้องเจมส์อย่าใจดำลืมพ่อ แม่ เลย หนักลุกขึ้นมา สาธุนะ ขอให้นาคจงรักษาน้ำจิตน้ำใจของพ่อมาที่พ่อแม่ท่านรักษา อาลนุกหันหน้าไปทางคุณพ่อ นี่คือชาย ที่เหนื่อยและหนักที่สุด รับภาระอันหนักอึ้งไว้มากมายหลายประการ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้น้องเจมส์ ที่มีกินมีใช้มีใส่มีแต่งมีแข่งกับลูกชาวบ้านเขา ลูกบ้านอื่นเขามีแบบไหน เจมส์ก็มีแบบนั้น ที่มีได้เพราะว่าชายคนนี้เป็นผู้ที่จัดหา สอบแสวงหาทุกสิ่งทุกประการมาให้ มีรถซื้อรถ อยากได้สร้อยคออยากได้มอเตอร์ไซค์ พอ ก็เป็นธุระภาระจัดหาสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมาให้ลูกของตัว ได้ทัดเทียมลูกของบ้านอื่นเขา เกิดเป็นลูกพ่อ เจมอาจจะไม่ได้ทุกอย่างดังที่คิดนะลูกนะ แต่สิ่งหนึ่งเลยที่น้องเจมได้ก็คือความรัก จากคุณพ่อคนนี้ เป็นให้เจมทุกอย่างแล้วนะ เป็นพ่อ เป็นพี่ บางทีก็เป็นเพื่อน อยู่ด้วยกันมา ช่วยเหลือกิจการงานกันมา ทำทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันมา เพราะคำว่าครอบครัว หวังจะให้เจ้า ได้มีทุกสิ่งทุกประการ พ่อ เสรีของเจ้า อยู่กับเจม ไม่เกินร้อยปีหรอกลูก เดี๋ยวท่านก็จะต้องล้มหายตายจากเราไป แต่พ่อท่านทำอดีตที่ผ่านมาวันนี้ ให้มันมีคุณมีค่าให้มันมีประโยชน์ โดยเฉพาะเจมหลวงพี่ขอโมทนาบุญขอบคุณมาก ที่มา ได้ตั้งใจที่จะบรรพชาประสมบทบวชให้พ่อ บวชให้แม่คุณพ่อเสรีเป็นเจ้าของเครื่องไฟขยายเสียง ไปร่วมงานบวชมาเป็นร้อยๆงานแล้วลูก เคยไปนั่งดูหมอขวัญนั่งฟังพระเทศน์ หลายหมอหลายองค์หลายรูปหลายจังหวัดหลายสถานที่ ไม่มีงานไหนจะชื่นใจเท่างานนี้เลยนะเจมนะ ก็คืองานบวชลูกของพ่อเอง เจมครับ หลวงพี่ขอถามสักสองสามคำถามใช่พยักหน้าไม่ใช่ไก่ใส่หัว อายุเรายี่สิบเอ็ดปีนะเคยบอกรักพ่อถึงยี่สิบเอ็ดครั้งไหม ไม่เคย เคยซื้ออาหารการกินให้พ่อกินถึงยี่สิบเอ็ดหนไหมลูก ไม่เคย เคยทำให้พ่อทุกข์ใจไหม เคยทำให้พ่อลำบากใจไหม เคยทำให้พ่อต้องเสียน้ำตาจากการกระทำของเราหรือไม่ มองหน้าพ่อไว้ พี่โจ๊ก ลูกทำไปถูกใจเคยโกรธเคยเคืองมั่งไหมเล่า เป็นมั่งเนาะ แต่ไม่เคยเกลียดลูกเลยนะ เห็นไหมลูก ถ้าเป็นคนอื่นเขาไม่เอาแล้วนะ ไปทำให้เขาลำบากให้เขาทุกข์ให้เขาเดือดร้อนเขาไม่เอา นี่คือชายที่ชื่อว่าพ่อ พรุ่งนี้ พ่อจะสะพายบาตรถือตาลปัตร ตาลปัตรในโบราณเขาเรียกว่าความอาย จะทำดีหรือไม่ดีก็ติฉินดินทาด่าว่าลูกไอ้นั่นหลานนี่ เมื่อพ่อของเรารู้ว่าลูกของตัวทำผิดท่านจะไปบอกไปรับผิดชอบบอกว่าลูกผมเอง หลานผมเองผมจะคุ้มเก่งรักษาผมจะสั่งผมจะสอน ผมขอโทษลุงโทษป้าโทษน้าโทษอาด้วยนะที่ผมสั่งสอนลูกของผมไม่ดี ความจริงท่านสั่งแล้วก็สอนครับพระนาง อยู่ที่ตัวที่ของพวกเราที่ไม่เคยที่จะฟังแล้วก็จำนำไปปฏิบัติ นา รักพ่อไหม หลวงพี่จะให้นาคบอกรักพ่อนาคบอกได้ไหมลูก บอกได้ มองหน้าพ่อไว้ พี่โจมองหน้าลูกชายไว้ เจมพูดตามหลวงพี่นะ พูดดังๆให้พ่อได้ยินนะครับพ่อครับ ผมรักพ่อนะ ผมจะบวชให้พ่อแล้วนะครับ ผมจะเป็นลูกพระของพ่อ พ่อจะเป็นพ่อพระของผม สิ่งใดที่ลูกผิดไป ลูกกราบขออภัยพ่อนะครับ ขอบคุณพ่อนะ ที่เลี้ยงดูแล ลูกมาจนโตไว ขอบคุณพ่อนะครับ ก้มลงไปกราบบนเรือนตักของพ่อเลยลูกสามครั้งก็ได้หนึ่งครั้งก็ได้นี่ยิ่งกว่าพระอีกนะลูกนะ คือพระบิดาพระมารดา กราบแล้ว นอนหนุนไปที่ตักของคุณพ่อ โอบเอวพ่อไว้นะลูกนะหลับตาลงสักสามนาที จะกี่พอสอ พ่อ เสรีก็ยังเป็นหนึ่ง ถูกห่วงคำหนึ่ง พ่อคือพระเอกในใจ ถ้าพ่อ งดงามตั้งแต่ นาคจำความได้ ไม่มีผู้ชายคนไหน งามลูกในเมืองพ่อ
เหนื่อยไม่เคยท้อ ขอให้ครอบครัวบุญ เป็นหลังคาบุญ คุ้มภัยปลอดภัยเพียง พอ รักมาทุกวัน ถึงแม้ไม่เคยบอกพ่อ ในใจลูกคนนี้น้อ บูชาพ่อทุกเส้นทาง
อยากบอกดังๆว่าลูกเจมรักพ่อ อยากจะขอ ทำดี พ่อ สักครั้ง อยากบอกดังๆว่านาคเจมรักพ่อ อยากจะขอ บวชทดแทนคุณพ่อ สักครั้ง เหนื่อยมามากนัก ลูกอยากให้พ่อพักบ้าง สิ่งที่พ่อหวัง ปล่อยวางให้ลูกสาน ต่อ
จะกี่พอสอ พ่อก็ยัง เป็นหนึ่ง กี่ความคิดถึง กี่รักก็แพ้ไม่พอ เทิด เหนือดวงใจ คือใคร ที่เธอ ว่าพอ พระเอกลูกหล่อ ในใจของลูกตลอดกาลพระ เอกลูกหล่อ ในใจ ของลูกตลอด กาล
อ่าแก่ลูกขึ้นลูก เข้าไปใกล้ๆพ่อสิ